ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เป็นที่ต้องการมากขึ้นในประเทศ ซึ่งมาพร้อมกับความกังวลของใครหลายคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ โดยเรื่องของสถานีชาร์จนั่นเอง ซึ่งแม้ในตอนนี้จะสามารถพบเห็นสถานีชาร์จรถ EV ตามสถานที่ต่างๆ มากขึ้น แต่ถ้าจำนวนผู้ใช้รถ EV เพิ่มขึ้นต่อเนื่องแบบนี้จำนวนสถานีชาร์จจะเพียงพอหรือไม่ และเวลาในการชาร์จเราจะต้องรอคิวนานแค่ไหนกัน วันนี้ TECH LIFE พาไปรู้จัก EV Station Plus IGWM สถานีชาร์จรถ EV รูปแบบ Quick Charge ที่ถูกคิดมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกวันนี้ EV Station Plus IGWM สถานีชาร์จ EV รูปแบบ Quick Charge เกิดจากความร่วมมือกันระหว่าง OR และ GWM ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ร่วมศึกษาและพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อเชื่อมโยงระบบโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าในสถานีชาร์จ EV Station Plus โดยเราสามารถค้นหาสถานีชาร์จ EV Station Plus จองเข้าใช้บริการชำระเงินออนไลน์ และตรวจสอบประวัติการใช้งานข้ามเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ ผ่านเครือข่ายสถานีชาร์จ EV Station Plus ทั้งในและนอกสถานีบริการ PTT Station นายสุชาติ ระมาศผู้อำนวยการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR และนายณรงค์ศรีตลายน กรรมการผู้จัดการ Great Wall Motor ประเทศไทย หรือ GWM ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการติดตั้งชุดเครื่องชาร์จไฟฟ้า EV Station Plus IGWM ในพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่มีศักยภาพ ซึ่งนับเป็นการร่วมมือกันครั้งแรกของ OR ในฐานะผู้ดำเนินการสถานีชาร์จรถ EV และค่ายรถชั้นนำในการขยายสถานีชาร์จรูปแบบ Quick Charge ในพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่มีศักยภาพนอกสถานีบริการ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ศูนย์การค้า Community Mall และพื้นที่ในโรงแรมชั้นนำเป็นต้น โดยจะติดตั้งสาขานำร่อง ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในไตรมาสที่ 4 ปี 2565 ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR กล่าวว่า นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ OR ร่วมมือกับค่ายรถยนต์ที่มีความมุ่งมั่น และแนวทางการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมในการขยายเครือข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าในพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่มีศักยภาพ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าสามารถเข้าถึงสถานีชาร์จไฟฟ้าได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น เปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานเป็นไปอย่างไร้รอยต่อ ตลอดจนพัฒนาธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำในระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า EV Ecosystem โดยการติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้าแบรนด์ EV Station Plus IGWM ในพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่มีศักยภาพ ซึ่งสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่หันมาใช้รถไฟฟ้า และให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ความร่วมมือระหว่าง Great Wall Motor และ OR ในครั้งนี้ ถือเป็นการขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้าของ Great Wall Motor ผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจในการขยายสถานีตามแหล่งชุมชน และสถานที่สำคัญทั่วไปในรูปแบบ Destination Charge ซึ่งจะไม่เพียงช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายและความอุ่นใจในระหว่างการเดินทางให้กับผู้บริโภค แต่ยังสะท้อนความมุ่งมั่นของ Great Wall Motor ที่จะผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานไฟฟ้าให้เติบโต พร้อมทั้งขับเคลื่อนประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางด้านรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของภูมิภาคอาเซียน นายณรงค์ศรีตลายน กรรมการผู้จัดการ Great Wall Motor ประเทศไทย หรือ GWM ระบุ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี